คุณผู้ชมครับข่าวด่วนล่าสุดคุณสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้กับทนายความไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับมูลนิธิเป็นหนึ่งแล้วก็คุณต้นอ้อไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทนายความก็ไปดำเนินการที่โรงพักเป็นที่เรียบร้อยแต่การแจ้งความดำเนินคดีในครั้งนี้น่าสนใจนะครับคือผมจะต้องลำดับเรื่องราวให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันก่อนนะครับคือการออกมาแฉกล่าวหาคุณต้นอ้อแต่เธอก็ปฏิเสธนะครับว่ามันเป็นการใส่ร้ายบิดเบือนและเธอจะฟ้องร้องดำเนินคดีกลับกับคนที่ทำให้เธอเนี่ยเสียหายด้วยนะครับผมวางเรื่องของการซื้อขายวุฒิปริญญาตรีจำนวนเกือบ 200,000 บาทไปก่อนนะครับมาอีกเรื่องหนึ่งคือในแชทเนี่ยนะในแชทมีคนสองคนพูดคุยกันแล้วก็เอารูปเอาบัตรของคุณสมคิดเชื้อคงเนี่ยไปลงในแชท บอกว่าสามารถซื้อตำแหน่งซื้อขาย ตำแหน่งคณะทำงานของรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีคุณสมคิดนี่แหละนะถ้าได้มาเป็นคณะทำงานแล้วเนี่ยจะได้บัตรแล้วบัตรเนี้ยก็เป็นบัตรคล้ายๆกับ VIP จะเข้าทำเนียบจะเข้าสภาจะไปดำเนินการอะไรเนี่ยไม่ธรรมดาก็ถือว่า เป็นคนพิเศษเลยอะได้มาเป็นคณะทำงานของ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเท่นะมีอำนาจ มีอำนาจมีเส้นมีสายประมาณนั้นซื้อไหม 60,000 บาทคุยกันสองคนคุยกันสองคนทีเนี้ยมันไปปรากฏชื่อของคุณสมคิดอยู่ตรงนั้นแล้วก็รูปของคุณสมคิดอยู่ตรงนั้นคุณสมคิดก็พยายามออกมาอธิบายว่าเขาไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ตั้ง 60,000 บาทอห่อหมกพูดจากันเป็นตุเป็นตะไปเองเขาไม่มีส่วนรู้เรื่องเพราะนั้นเขาก็เสียหายไง พอเขาเสียหายปุ๊บเขาก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้ก่อนเพราะว่าล่าสุดคุณต้นอ้อก็ออกมาขอโทษแล้วบอกว่าข้อความนั้นไม่เป็นความจริง ผมฟังจากที่คุณสมคิดบอกแกบอกว่าคือคุณต้นอ้อเหมือนจะมาอธิบายกับคุณสมคิดว่าแชทหรือว่าข้อความนั้นเธอก็ถูกแอบอ้างเหมือนกันเห็นไหม คือคุณสมคิดโดนแอบอ้างแล้วหนึ่งคุณต้นอ้อก็ชี้แจงว่าโดนแอบอ้างแล้วสองแต่คุณสมคิดไม่รู้อ่ะใครจะแอบอ้างไม่รู้แต่เขาเสียหายเพราะฉะนั้นเขาจะได้ตรวจสอบสักทีจะได้รู้ว่าใครมาเป็นคนทำถ้าต้นอ้อไม่ได้เป็นคนทำมีคนแอบอ้างก็ต้องมีคนอยู่เบื้องหลังที่จะต้องรับผิดชอบกับการกระทำที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นคุณสมคิดก็เลยไปแจ้งความเพื่อให้ตำรวจตรวจสอบดีกว่า ว่าสรุปแล้วมันเป็นของใครกันแน่ที่เอาแชทเอาข้อมูลไปลงแอบอ้างกันแบบนั้นเห็นไหมนี่คือหลักการนะแต่คุณต้นอ้อเธอปฏิเสธหมดอยู่แล้วนะครับเธอปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้มีการกระทำความผิดแต่ประการใดนะครับแล้วก็หลังจากนี้จะมอบหมายกับทนายความเนี่ยเป็นผู้จัดการต่อไปคุณผู้ชมดูข่าวมาจนถึงณขณะนี้เนี่ยคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงครับเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคิดว่ามันเป็นการดิสเครดิตหรือเปล่าเพราะตอนนี้คุณต้นอ้อก็มีบทบาทการต่อสู้ช่วยเหลือสังคมเยอะนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีประเด็นกับขบวนการเชื่อมจิตเธอโดนวางงานเธอโดนดิสเครดิตหรือเปล่าหรือมันมีมูลจริง นะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรมจะเป็นผู้ตัดสินอย่าลืมนะฮะ เพราะฉะนั้นเคสนี้เนี่ยตอนนี้มีคนแจ้งความแล้ว2คนคุณผู้ชมต้องแยกแยะออกนะคนแรกก็คือผู้หญิงที่อ้างตัวเองว่าเป็นผู้เสียหายแล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่ จังหวัดสกลนคร ว่าเธอโดนหลอกอ่ะให้ซื้อวุฒิปริญญาตรี 200,000 บาท แต่สุดท้ายก็ไม่ได้วุฒินะอันนั้นคือคนแรก คนที่สองที่โดนพาดพิงแล้วก็ได้รับความเสียหายก็คือนี่ไงคุณสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเรื่องนี้สุดท้ายจะไปจบลงที่ตรงไหนอย่างไรนะครับ กระบวนการยุติธรรมเท่านั้นจะเป็นผู้ให้คำตอบเหมือนเดิมครับ
หมูทุบยุคนสุดยอดสินค้าคุณภาพจากอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเป็นของชุมชนขึ้นชื่อหมูเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับชุดละแค่เพียง139 บาทเท่านั้นน้ำหนัก130 กรัมบวกๆนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะฮะอันนี้ผมเลือกคัดสรรมาเป็นอย่างดีสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนชุมชนนะครับชุมชนของแท้แน่นอนเลือกแต่ของอย่างดีสดใหม่ผลิตใหม่ๆนะครับเอามาให้กับคุณผู้ชมแผ่นเนื้อเนื้อเน้นๆเห็นไหมฮะ แผ่นใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยฮะแผ่นใหญ่ๆหมูล้วนๆเลยนะครับและที่สำคัญทำสดใหม่ด้วยนะครับสินค้าชุมชนขึ้นชื่อนะครับถ้าจะบอกว่าเป็นของ สุดยอดของไทยสุดยอดของชุมชนนี่บอกได้เลยนะครับเนี่ยฮะ อร่อยมากคุณผู้ชมมันหอมมันสดมันใหม่นะ ชุดละแค่เพียง139 บาท นะครับ139 บาทนะน้ำหนัก130 กรัมบวกๆนะฮะถุงใหญ่เลยฮะสนใจเพียงว่าสนใจเข้ามาได้เลยนะครับเนี่ยฮะ อร่อยมาก นะ หรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือ inbox ก็ได้นะฮะเนี่ยฮะ ผมกินเข้าไปแล้วยังมันพอดีคำนะหมูเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับ139 บาท สนใจเพียงว่าสนใจเข้ามานะครับเนี่ยฮะ เนื้อหมูแผ่นสวยๆแล้วเมื่อกี้ผมแกะออกมาให้ดูเลยไหม กินเข้าไป คือมันสัมผัสได้ถึงหมูเนื้อเน้นๆและเป็นของชุมชนช่วยเหลือชุมชนสนับสนุนชุมชนเป็นจุดยืนของผมยุคนและก็ทีมข่าวอยู่แล้วนะครับรายได้ส่วนหนึ่งก็เอาไปทำข่าวนะครับช่วยเหลือทีมงานเข้าไปนะครับเนี่ยฮะชุดละ139 บาทน้ำหนัก130 กรัมบวกๆนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับนี่เป็นสินค้าชุมชนคุณภาพอย่างยิ่งนะครับมาต่ออีกอันหนึ่งครับ อันนี้จากนครปฐมนะชุมชนที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมอันนี้หมูแผ่นนะครับ100 กรัมนะฮะราคา99 บาทเท่านั้นนะฮะอันนี้99 บาทสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยผมแกะเลยนะแกะให้ดูอีกอันหนึ่งนะฮะ หมูทุบเมื่อสักครู่จากสิงห์บุรีนะฮะอันนี้หมูแผ่นจากนครปฐมกรอบนะแผ่นเนื้อเน้นๆเลยผมไปตามหาของผมอะนะผมจะเป็นคนไปตามหาของอร่อยก็คือสนับสนุนช่วยเหลือชุมชนดูด้วยแผ่นนะฮะ สนับสนุนช่วยเหลือชุมชนนะครับเนี่ยฮะ ว่า ฟังเสียงกรอบอร่อยมากนะ ชุดละแค่เพียง99 บาทนะฮะหมูแผ่น100 กรัมชุดละ99 บาทนะครับจะถูกกว่าหมูทุบหน่อยหนึ่งเนี่ยฮะ สนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือ กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ผมยืนยันนะผมไปออกตามหาสินค้าเนี่ยผมจะเลือกแต่ของดีๆมาจัดจำหน่ายนะ เพราะจุดยืนของผมเนี่ยเป็นปากเป็นเสียงให้กับชาวบ้านอยู่เคียงข้างชาวบ้านชุมชนนะผมก็จะขายของชุมชนของชาวบ้านแบบเนี้ย ช่วยเหลือชาวบ้านนะครับอุดหนุนสินค้าของทีมข่าวยุคนได้สนับสนุนชาวบ้านวิสาหกิจชุมชน สนับสนุนทีมข่าวเป็นปากเป็นเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปแบบนี้นะฮะและที่สำคัญอย่าลืมนะ ได้ของดีมีคุณภาพแน่ๆแน่ๆหมูแผ่น 99 นะ100 กรัม จากนครชัยศรีนะเอามาจากถิ่นเลยเอามาสดๆใหม่ๆหมูทุบจากพรหมบุรีสิงห์บุรีเอามาจากถิ่นเลยนะอันนี้139นะ130 กรัมบวกๆนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยนี่ครับ น้ำพริกกากหมู สูตรผมเองเลยสูตรแม่ยุคนอ้าวสูตรแม่ยุคนแล้วก็ adapt ปรับให้มันเข้ากับยุคสมัยนะเนี่ยฮะชุดละ99 บาทนะ100 กรัมบวกๆเหมือนกันคุณผู้ชมดูกากหมูเนี่ยกากหมูทอดสดใหม่ใส่ให้เบิ่มๆเลยนะเนื้อเนื้อเน้นๆเห็นไหมครับ99 บาทเนี่ยฮะเป็นสูตรเมืองน่านนะครับเป็นสูตรเมืองน่านสูตรเมืองปัวบ้านเกิดผมเองสูตรของคุณแม่ผมเองนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาชุดละแค่เพียง99 บาทเท่านั้นนะครับ99 100 กรัมบวกๆถุง100 กรัมบวกๆนะครับนี่ฮะนะมีน้ำพริกกากหมูนี่สูตรเมืองน่านนะแล้วก็ทอดกากหมูชิ้นกำลังสวยเลยแปะเอาไว้ข้างบนเบิ่มๆเลยนะฮะให้เป็นพิเศษเลยนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่ากล่องข้อความก็ได้นะครับนี่ฮะน้ำพริกกากหมูนี่วันนี้นำเสนอ3อย่างนะทั้งน้ำพริกกากหมูหมูแผ่นแล้วก็ หมูทุบนะพูดแล้วก็สุดยอดเลยนะครับสำหรับสินค้าการนำเสนอและก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่อุดหนุนแล้วก็สนับสนุนพวกเราชุมชนไทยนะชาวบ้านนะครับมีรายได้เพื่อพัฒนาสินค้าที่มีคุณภาพเป็น signature เป็นลายเซ็นของแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยด้วยนะครับให้เข้มแข็งและก็ยั่งยืนต่อไปครับ